พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
ฟังนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปกันนะครับ
หญิงรีดนมวัวผู้ฝันไป หญิงรีดนมวัวที่สวยน่ารักและช่างฝัน ชื่อเรไร วันหนึ่งเมื่อรีดนมวัวเสร็จแล้ว เรไรก็นำถังนมขึ้นทูลไว้บนศีรษะของเธอ แล้วเดินกลับบ้าน หนทางที่เธอเดินผ่านเป็นทุ่งหญ้าสวยงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้ เรไรเริ่มตกอยู่ในห้วงความฝัน เธอคิดไปว่าถ้าขายนมในถังหมด เธอคงได้เงินมากมาย เธอจะนำนมไปขายในเมือง แล้วนำเงินไปซื้อไข่ไก่มาให้แม่ไก่ฟัก ภายในสามสัปดาห์ เธอก็จะได้ลูกไก่หลายตัว จากนั้นเธอจะนำไปขาย พอถึงปีใหม่ เธอจะนำเงินที่ได้ไปซื้อเสื้อสีชมพู ถุงเท้าสีชมพู และรองเท้าสีเงิน ใครๆเห็นต้องชื่นชอบในตัวเธอแน่ ทันใดนั้น ฝันของเรไรก็สะดุดกึกทันที เพราะถังนมบนศีรษะของเธอหล่นลงพื้น นมสดไหลจากถังลงสู่พื้นดิน ตอนนี้ถังนมว่างเปล่าไม่เหลืออะไรเลย เรไรรู้สึกเสียดายมาก ร้องออกมาว่า ช่างโง่เขลาเสียจริง ถ้าฉันไม่เพ้อฝันไปไกล ฉันคงไม่ต้องสูญเสียนมในถังไปอย่างนี้
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปกันนะครับ ข้อหนึ่ง เรื่องนี้กล่าวถึงใครบ้าง คำตอบคือ เรไร ข้อสอง เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก คำตอบคือ เรไรทูลถังนมไว้บนศีรษะ แล้วเดินกลับบ้าน ข้อสาม เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นอันดับสุดท้าย คำตอบคือ ถังนมบนศีรษะของเรไรหล่นลงพื้น ข้อสี่ เรไรมีนิสัยอย่างไร คำตอบคือ ช่างฝันนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระไอไม้มลาย จากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ผสมสระไอไม้มลาย คำสระไอไม้มลายที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ เรไร ไว้ ไป ดอกไม้ ได้ ไข่ไก่ ไหล ไม่ ไกลนะครับ
ความรู้เรื่องสระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายเป็นสระเสียงสั้น วิธีเขียนสระไอไม้มลายให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรดังนี้นะครับ เขียนสระไอไม้มลายไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น คำสระไอไม้มลายบางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียวเช่นไฟ ฟอ ไอ ไฟนะครับ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวเช่นกรอไอไกลนะครับ บางคำมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเช่นทอไอยอไทยนะครับ มาฝึกอ่านสะกดคำสระไอไม้มลายกันนะครับไฟสะกดว่าฟอไอไฟ ไก่สะกดว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่ ไกลสะกดว่ากอลอไอไกล ไหลสะกดว่าหอลอไอไหล ไม่สะกดว่าหอมอไอไหมไม่โทไม่ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ ไว ไต ไป ไอ ไล่ ได้ ไว้ ไข้ ไหม ไหน ไหล ไหว ไกว ไขว่ ไพร่ ไคล้ ไปไร่ ไม่ได้ ไกลไหม ไว้ไหน ไฟไหม้ ไข่ไก่ ไกวเปล ไถนา ผ้าไหมถูกไฟไหม้ เจ็บไหล่ทนไม่ไหว กราบไหว้คนที่ดี